อ่าดูสีสันด้วยนะครับ โอท็อปไก่ย่างบางตาลเจ้าเดียวกับสนามหลวงสองของแท้นะ ตอนนี้เราอยู่ที่พุทธมณฑลสายห้านะ อ่ะ อยู่ที่พุทธมณฑลสายห้านะ เลยเซ็นทรัลศาลายามานะครับขาเข้ากรุงเทพนะครับเดี๋ยวจะมาดูไก่ในตู้ว่ามีอะไรบ้าง นี่เป็นคอไก่ นี่เราก็เอาไก่ครึ่งตัว
อันนี้ร้อยยี่สิบอันนี้หกสิบจ้า
ใช่ครับเอาอันนี้ครับ
กี่ไม้คะ ไม้หนึ่ง
ไม้หนึ่งแล้วก็ อันนี้ไม้หนึ่งครับ นี่นะไก่ย่างบางตาลต้องเป็นอย่างนี้นะครับจะมีเครื่องคลุกเคล้าอยู่ในตัวเลยนะ บางตาลนี่อยู่ที่ไหนครับบางตาล
อยู่บ้านโป่งลาดลีอ่ะ
อ๋ออยู่ลาดลีอ่ะอยู่ราชบุรีนะ บางตาลนะ ลาดลีนะเด็กลาดลีนะครับ ร้านนี้อยู่พุทธมณฑลสายห้านะครับ
แม่ค้าคนเดียวเด้
คนเดียวก็เลยวุ่นวายหน่อย
ใช่ก็เลยถ้าเกิดคุณพฤหัสศุกร์ไอ้พฤหัสศุกร์เสาร์จะไม่ค่อยได้เข้าครัว
อ๋อ
อีกคนนึงไปขายข้างนอก
หยุด ของแท้นะครับ กลิ่นหอมนะจะไม่เหมือนจะไม่เหมือนไก่ย่างวิเชียรนะ อ่านี่นะครับ อ่านี่ตำถั่วนะ แม่ค้านี้ชำนาญนะ ไม่ต้องชิม อันนี้ผมเพิ่มไข่เค็มได้ไหมครับ โอเคเอาใส่ไข่เค็มด้วย อันนี้ก็เป็นตำถั่วไข่เค็มนะครับ ตำถั่วปลาร้าไข่เค็ม
อยู่คนเดียวสามวัน
น่า
อยู่คนเดียวสามวัน
ตำปูไข่เค็ม
วันอาทิตย์อะอาทิตย์จันทร์อังคารได้แน่นอน
อ๋อ อ่าดูสีสันด้วยนะครับ โอเคเสร็จแล้วอ่ะ โอ้ใช้ไม้เอ้ยใช้กรรไกรตัดได้เลยนะ
กินหมดยังไม่พอเอาจานนี้วาง
อ่าโอเคครับ นี่นะ น้ำจิ้มจะไม่น้ำจิ้มจะไม่เหมือนไก่ไก่ย่างวิเชียรนะจะออกเป็นแบบบ๊วยนิดนึงนะครับ
อ้าว
อ่ะทีนี้ก็อาจารย์สัญญาจะทำการแหบแล้วนะ ลองเช็คดิสู้นางรองได้ไหม แต่ว่าหม่อมหม่อมเกษมนี่เขาให้นางรองนะเป็นที่หนึ่งเลยนะในโลกด้วยนะไม่ไม่ใช่ในประเทศนะในโลกเลยนะ
ครับ เนี่ยมันได้รสชาติสมุนไพร
อ่าเขาใส่สมุนไพรเยอะด้วยนะ
ได้รสชาติสมุนไพรหอม
อ่า
บอกคำเดียวว่าน่าทานมาก
แล้วถ้า
อร่อยบอกได้คำเดียวว่าอร่อย
อ่า
มาครับ
อ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Champ yummy ด้วยแล้วกัน ผมขออนุญาตแหบก่อนนะครับ อ่าแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ